สวัสดีครับ ผม KORRAWIT อึ้งสิทธิปุณพรนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับสถาปนิกสมัยใหม่นะครับ โดยคนที่ผมยกมาชื่อว่า LYNDON NERI ครับ ซึ่ง LYNDON NERI นะครับเป็นสถาปนิกชาวเซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสตูดิโอออกแบบ Neri and Hu นะครับในนครเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ยังเป็นทำงานทางหลากหลายรูปแบบครับ ทั้งสถาปัตยกรรมภายนอกตกแต่งภายใน landscape ผลิตภัณฑ์ branding และ graphic design ครับ ซึ่ง Neri and Hu นะครับ บริษัทสถาปนิกนี้เนี่ยยังมีบทบาทอย่างมากนะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตย์นะครับของมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะครับ และอีกทั้งยังถูกเชิญให้เป็นกรรมการนะครับในการแนะนำงานดีไซน์และวิทยากรของมหาลัยระดับโลกมากมายนะครับ อาทิมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ มหาวิทยาลัยพรินสตัน และมหาวิทยาลัยซีราคิวสนะครับ งานของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงาน interior งาน product งานกราฟิก หรือว่า installation ต่างๆนะครับ ก็จะถูกออกแบบมาอย่างมากมายนะครับ แนวความคิดในการออกแบบของตัวของ Lyndon นะครับ ก็คือจะมีการใช้ผสมผสาน material นะครับ เข้ามากับตัวงานออกแบบ แล้วก็ในการออกแบบนะครับ เขายังคำนึงถึงบริบทของธรรมชาติโดยรอบด้วยนะครับ รูปแบบของอาคารนะครับ ก็จะถูกลดทอนตามช่องเปิดของธรรมชาตินะครับ แล้วก็ยังออกแบบช่องเปิดต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องกับตัวอาคารเล่นกับเฉดของตัวอาคารนะครับ ตัว LYNDON NERI นะครับได้รับรางวัลมามากมายนะครับ ของจะแทบทุกแขนงการออกแบบเลย ผลงานที่ของ LYNDON NERI ที่ยกมานะครับ ผลงานนี้ก็มีชื่อว่า The Meridian เซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่ง location เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่มณฑลหูหนานนะครับ เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ มีพื้นที่ 43,000 ตารางเมตรนะครับ ก่อตั้งปี 2013 นะครับ เป็นทั้งโรงแรมและก็เป็นศูนย์พักฟื้นฟูครับ แนวความคิดในการออกแบบตัวอาคารนี้นะครับ ก็คือตัว Lyndon เนี่ยตั้งใจจะให้เป็นแลนด์มาร์คของตัวหูหนานเลย ก็คือ <coughs> ใช้วัฒนธรรมของหูหนานเนี่ยผ่านงานศิลปะใหม่ของเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็คือใช้วัฒนธรรมของตัวเมืองเนี่ยมาใช้ในการออกแบบครับ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางของผู้คนบริเวณรอบนั้นครับ ก็คือยังมีการใช้วัฒนธรรมจีนสมัยโบราณมาใช้ในการออกแบบด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวรูปร่างแล้วก็ section นะครับ ก็คือรูปลักษณ์ของอาคารนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นกล่องที่ยื่นมาวางซ้อนๆกันนะครับ โดยจัดองค์ประกอบให้มีความแทรกซ้อนกันเพื่อลบภาพอาคารที่แบบดูแน่นแล้วก็ดูทึบจนเกินไปนะครับ มีการสอดประสานกันทางมุมมองกับอาคารที่อยู่ข้างเคียงอีกด้วย ขอย้อนกลับไปสไลด์ที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวอาคารเนี่ยไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยตรงนะครับ บริเวณด้านขวามือของตัวอาคารเนี่ย ตัวอาคารจะออกแบบให้เฉียงไปเพื่อสอดรับกับอาคารบริบทโดยรอบครับ ไม่ให้บังจนเกินไป แล้วก็เป็นการเพิ่มลูกเล่นของตัวอาคารครับ ตัวกล่องที่ซ้อนกันของตัวอาคารทั้งหมดนะครับ ก็คือจะซ้อนกันใน แนวผนังของตัวอาคารเลย ซึ่งถ้าผนังเฉียงกล่องก็จะบิดเฉียงตามไปด้วยครับ รูปแบบในการออกแบบก็คือจะมีการเลือกใช้กระจกสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นกระจกในเฉดที่แตกต่างกับกระจกสีทั่วไปโดยเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้พื้นที่บริเวณกล่อง ตามภาพที่เป็นรูๆ บริเวณโดยรอบนะครับ ข้างๆ ถูกให้เกิดความแตกต่างระหว่างตัวกระจกสีเขียวแล้วก็ตัวกระจกใสนะครับ ในพื้นที่บริเวณกล่องเนี่ยด้านข้างถูกห่อหุ้มด้วยเหล็กสีดำและสีกาแฟครับ มีการเจาะรูเพื่อให้เกิดพื้นผิวกุหลาบ ซึ่งพื้นผิวกุหลาบเนี่ยก็คือเป็นกุหลาบแห่งเมืองหูหนานครับ ที่ถูกรองรับด้วยกลุ่มเสาที่ทำจากทองแดงนะครับ ตัวผนังเนี่ยก็จะมีการกุลวดลายหินชั้นบนผนังนะครับ ประดับกระจกสีเขียวและโคมไฟระย้า เพื่อเติมเต็มพื้นที่ให้เกิดแสงและสีกระจายภายในห้องครับ จะเห็นว่าตัวของ LYNDON NERI นะครับ จะมีการนำ เรื่องของช่องเปิดแล้วก็สีแสงของทั้งสีแสงธรรมชาติแล้วก็แสงประดิษฐ์เนี่ยมาใช้ร่วมกัน อันนี้บริเวณมุมซ้ายครับก็คือจะเป็นลวดลายกุหลาบที่ประดับตกแต่งไปนะครับ ตัวอาคารก็จะสูง 25 ชั้นครับ ก็คือประกอบไปด้วยการใช้งานพื้นที่ส่วนรวม 5 ชั้น ซึ่งพื้นที่ส่วนรวมที่เป็นฮอลล์ตรงกลางนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากถ้ำหลงเหมินครับ หรือถ้ำประตูมังกร ของมณฑลหูหนานนะครับ ซึ่งบริเวณถ้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นโถงกลางในการเชื่อมต่อไปยังพื้นที่อื่นๆนะครับ ใช้แสงจากธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ส่องลงมาเพื่อเน้นลวดลายผนังให้เอฟเฟกต์ออกไปครับ ห้องอาหารเนี่ยยังสอดคล้องกับที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกันในแนวดิ่งครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็น2ห้องในแนวดิ่ง ตั้งใจที่จะตัดพื้นที่ระหว่างชั้นออก โดยใช้เหล็กตะแกรงสีดำครับจำนวนมากมายเนี่ยเพื่อขยายลงไปถึงพื้นที่ด้านล่าง หากมองพื้นที่ข้างล่างก็จะเปรียบเสมือนกล่อง2กล่องนะครับลอยอยู่แล้วก็ยังมีไอตัวของเหล็กนะครับ เชื่อมต่อกัน พื้นและผนังนะครับก็ ออกแบบมาเพื่อหลอมรวมความคลาสสิกของเซรามิกสีฟ้าลายพู่กันที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวัดเส้าหลินนะครับ จะเห็นว่าตัวของงานสถาปัตยกรรมของตัวของ LYNDON NERI เนี่ยจะมี สถาปัตยกรรมนี้นะครับ จะใช้เรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวงานออกแบบเต็มๆ ก็คือต้องการที่จะให้เป็นแลนด์มาร์คก็เลยนำ เรื่องราวต่างๆของมณฑลหูหนานของประเทศจีนเนี่ย มาใส่ในงานนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอนำเสนอ ตัวอาคารนี้นะครับ อาคารนี้เนี่ยยังคงแนวความคิดของการดึงเอาความเป็นตัวตนของบริเวณที่ตั้งนะครับ แสดงออกมาในงานสถาปัตยกรรม โดยในที่นี้เนี่ยเป็นการสื่อถึงเอกลักษณ์ของเมืองฮูนานนะครับ ดึงเอาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมาใช้ในการออกแบบ โดยนำมาดีไซน์นะครับให้ร่วมสมัยมากขึ้น เพื่อให้ตัวสถาปัตยกรรมนี้เนี่ยเป็นที่จดจำของเมืองที่กำลังเติบโตครับ มีชาวต่างชาติเข้ามา มีการผสมผสานวัสดุเก่าใหม่ เกิดเป็นการตัดกันอย่างลงตัว เนื่องจากอาคารหลังนี้นะครับ เป็นอาคารใหญ่หลังแรกของทั้งเนรูและฮูในการออกแบบนะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ ภายในตัวอาคารเนี่ยยังคงมีการนำเรื่องราวของการเชื่อมต่อนะครับ และพื้นที่ส่วนรวมและส่วนตัวมาใช้ มีการเน้นและการตัดกันของแสงและเงา โดยอาคารนี้เนี่ยทุกส่วนนะครับต้องการสร้างให้มีกิมมิคของตัวเองนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องอาหารนะครับ ดังที่กล่าวไปข้างต้นก็คือการจะมีการใช้ท่อเหล็กนะครับ มาใช้ต่อกันเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ตัวของส่วนร้านอาหารเนี่ยเชื่อมต่อกันครับ และดูเป็นอันเดียวกัน มีการใช้กระจกสีเขียวนะครับ เพื่อให้ตัดกับกระจกสีธรรมดาทั่วไป สร้างเอฟเฟกต์ของแสงภายในตัวอาคารนะครับ อาคารแห่งนี้เนี่ยเป็นทั้งโรงแรมแล้วก็ศูนย์บำบัดนะครับสำหรับคนทั่วไป คนที่เข้ามาใช้งานนะครับ ก็จะได้รับ รูปแบบในการบำบัดเข้าไปในตัวด้วยครับ อาคารแห่งนี้จะมีการเล่นกับแสงธรรมชาติ แล้วก็แสงประดิษฐ์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในการออกแบบของเนรูครับ ตัวฝ้าของตัวอาคารเนี่ยก็ใช้เป็นกระจกนะครับ เพื่อสะท้อนเอฟเฟกต์ของ ตัวการใช้งานมากขึ้นไป อีกทั้งตัว facade ที่ใช้ออกแบบบางส่วนของตัวโครงการนะครับ ก็คือกันแสงไม่ให้แสงเข้ามามากเกินไป แล้วก็เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ของแสงด้วยครับ โดยเนรุนะครับก็ไม่ได้เป็นทั้งสถาปัตยกรรม ไม่ได้เป็นทั้งสถาปนิกอย่างเดียว ยังเป็นทั้ง graphic design interior ทุกการออกแบบทุกส่วนประกอบของตัวโครงการนะครับ ก็จะให้ความสำคัญในการออกแบบมาก โดยเน้นไปที่ช่องแสงเป็นหลักนะครับ เขาจะเลือกเล่นกับช่องแสง แทบจะทุกงานของเขาเลย การใช้ material ที่สื่อถึงประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็วัสดุพื้นถิ่นสีของชาตินะครับ ให้ตัดกับ ความใหม่ที่ผสมผสานเข้าไปในรูปทรงครับ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ